สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผมทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ วันพฤหัสบดีครับทักทายกันยามเช้า วันนี้แอดมินเสียงแอดมินอาจจะ อาจจะแปลกๆไปบ้างนะครับขออภัยนะครับ สองสามวันที่ผ่านมาก็ไปลุยลูกเสือครับ เป็นวิทยากรลูกเสือ ช่วยน้องๆเขา ครับทั้งลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญสามัญรุ่นใหญ่ ครับก็เสร็จสิ้นเมื่อวานนี้นะเมื่อคืนนี้ รอบกองไฟเสร็จ นะครับก็เสียงอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ มาคุยกันต่อเลยนะครับในเรื่องพระขุนแผนทรงแบบนี้นะครับซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์มา กันพอสมควร นะครับ เขาก็จะเป็นทรงตะกรุด ตะกรุดแบบนี้ก็จะปัก ปักในอีกแนวหนึ่งนะครับก็จะเห็นด้านบนของตะกรุด นะครับคล้ายๆกับหมุดเลยนะด้านข้างก็จะเอาเป็นดอกเล็กๆแบบนี้ติดเรียงกันอยู่ทุกด้านนะครับด้านข้างด้านบน นี่ครับด้านข้างด้านหลังแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ นี่ ก็มีเฉพาะด้านหน้านะครับที่จะคล้ายๆกับหมุดนะครับ คราวที่แล้วผมเอาองค์นี้นะครับองค์ที่เขาสมบูรณ์ที่สุดเนาะ ครับนี่ เอามาให้ให้เห็นกัน ครับ นี่ให้ชมไปแล้วนะครับขนาดของเขาก็จะลดหลั่นกันไปบ้างนิดหน่อยนะครับเป็นเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่ครับ นี่นะขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ ด้านข้างใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแต่ไม่เท่ากันนะครับทีนี้ตะกรุด ก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกันผมก็นับแล้วนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่เขาใหญ่ที่สุดแล้ว อันนี้ผมนับได้นะนับได้นะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย ยี่สิบเก้า ดอกนะครับนี่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านบนด้านล่างทั้งหมดเลยด้านหลังนะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดอก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้เลย นะครับทีนี้ วันนี้มาดู ชุดนี้นะครับ นะชุดนี้นะครับเขาจะมี ความกว้างความอะไรนิดๆหน่อยๆครับ วันตะกรุดก็จะหายไปบ้างนะครับผมโอ้ นี่ครับตะกรุดก็หายไปบ้างผมก็นับแล้วล่ะนะครับนับแล้วนับแล้วเดี๋ยวจะให้มาดูหน้าตาว่าเขาจะมีอย่างนี้อย่างเช่นตัวนี้นะนี่ อันนี้เขาก็เขาก็จะหลุดไม่ใช่หลุดสิเขาก็ติดได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละองค์จะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละองค์จะไม่เท่ากันนะครับจะไม่เท่ากัน ซึ่งตะกรุดก็อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นทองเหลืองครับ แผ่นทองเหลือง นี่นะแผ่นทองเหลืองแผ่นทองเหลืองแต่ก็แปลกอยู่นะเขาเป็นอะไรอ่ะผมมาทดสอบ ทดสอบโลหะมันไม่ติดนะครับเครื่องเขาไม่ติดนะ ทดสอบเครื่องโลหะไม่ติดนะครับ เป็นทองเหลือง ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาอันนั้นเพราะไปเห็นอ่า ไปเห็นตัวนี้ไงครับนี่ เนี่ยคล้ายๆกับเงินนี่นะ คล้ายๆกับเงินคล้ายๆกับ อ่าเขาเรียกอะไรเนาะมันเป็นพิเศษแต่เขาห่อ นะครับ มันอันนี้องค์นี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามานั่นสองผมผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นทองแดง ทองแดงแล้วเขาเคลือบด้วย เคลือบด้วยเงินเพราะมันจะมียุคบุบุเงินไงครับนี่เนี่ยผมเห็นรอยพวกเนี้ย ครับเราก็มามาส่องรอยพวกนี้ที่มันหลุดออกเนี่ยเนี่ยนะครับผม เนี่ยมันก็แลเห็นเป็นข้างในอยู่ เราก็ว่าเอ๊ะเขาบุเป็นบุ นะครับ น่าอัศจรรย์แปลกใจเหมือนกันนะครับผม คันว่าจะเป็นทองแดงเราก็มาพิสูจน์ด้วยโลหะเครื่องตรวจโลหะ นี่นะเครื่องตรวจโลหะ นะพอเครื่องตรวจโลหะเข้ามาตรวจเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับตัวเนี้ยโลหะตัวนี้ไม่ติด ไม่มีเสียงดังนะครับอันนี้มันเป็น เป็นทองเหลือง เพราะว่าถ้าเป็นโลหะนะ เนี่ยโลหะเนี่ยเขาจะ ปฏิกิริยาทันทีนะครับถ้าเป็นโลหะ หรือแม้ตะกรุดที่อยู่ในองค์องค์พระขุนแผนอย่างเงี้ยครับตะกรุดทองแดง ที่เป็นน้ำมันเจ้าตากดำๆเงี้ย เนี่ยพิสูจน์เขาจะติดเลยนะครับผมเขาจะติดเลย เสียงดังให้เห็นอันนี้ถ้าเป็นทองแดงห่อเนี่ยผมก็ว่า เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเอาออกก่อน เขาบุเงินป้า เขาบุเงินอะไรจะ มีความอะไรจะขนาดนั้นผมว่านะ ดูลึกๆก็แล้วกันทั้งนั้น นี่นะเนี่ยมันไม่ติดครับไม่ติดไม่ติดไม่มีดังเสียงดัง รอบองค์ เนี่ยไม่ดังเลยนะ แต่ส่วนอันเนี้ย เนี่ยครับเห็นไหม คือจะคักแท้เขาทำบุเงินมันก็ เพราะว่ามันหลุดลอกออกมานะครับมันก็จะเป็นเนื้ออะไรพิเศษมัน มันไม่ใช่เขาอะไรนะที่เพื่อนๆถามมามัน เขาเรียกอะไร เพราะว่ามันจะมียุคพวกขาปิ่นโตอะไรด้วยนะครับผมพวกทังสเตลพวก ตะกั่วก็ไม่ใช่อันนี้มันเป็นคล้ายๆกับถ้าเป็นเงินก็ไม่ใช่นะมันเป็นอะไร นะครับมวลสารตัวนี้นะ แต่ผมดูคล้ายๆกับมันหลุดลอกออกมาเป็นทองแดง คล้ายๆกับเขาหลุดลอดออกมาเป็นทองแดงครับ อันนี้มาใกล้เครื่องมาใกล้โทรศัพท์มันก็ดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปข้างล่างนี่ครับมันไม่มี เพราะถ้าเป็นตัวขุนแผนที่เป็นอื่นๆถ้าเป็นทองแดงเขาก็จะดังเองเนี่ยครับเนี่ย อันนี้ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีนะครับ ก็ต้องส่องรูลึกๆอีกขยายดูนะครับ เดี๋ยวจะลองขยายให้เพื่อนๆได้เห็นนะ นี่ครับเนี่ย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  มันเป็นอะไร มันหลุดออกมาให้เห็นอยู่นะ เนี่ยครับเขาจะหลุดจากเงิน มันจะเป็นบุเงินหรือเปล่าเนาะ หรือจะเป็นแผ่นอะไรเนาะ เนี่ยครับก็จะหลุดออกมาให้เห็นเป็นจังหวะจังหวะเขาอยู่อ่าจะซูมเข้ามาอีก เพื่อนจะได้เห็นภาพแล้วก็ไปศึกษาร่วมกันครับ นี่นะ นี่เห็นไหมครับเขาหลุดออกมาแบบนี้ ใครที่มีภูมิรู้ความรู้ด้านนี้ก็แชร์ประสบการณ์กันบ้างนะครับ คล้ายๆเขาเขาห่อไว้แล้วเขาหลุดอะนะตอนแรกก็ดูก็นึกว่ามันเป็นแผ่นเงิน หรือแผ่นอื่นๆโลหะอื่นแต่นี่มันเห็นรอยเขาหลุดออกมาครับเราก็ สงสัยว่าจะเป็นทองแดงเขา ห่อด้วยอันนี้หรือเปล่าเพราะทองคำเขาก็ทำอ่ะ ทองคำเขาทำแบบนี้นะทองคำเขาเขาห่อด้วยโลหะหรือห่อด้วยไม้นะแผ่นทองคำอ่ะที่สมัยเก่า เนี่ยมันไม่มีครับ เมื่อเราพิสูจน์ว่าเป็นทองแดงมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ดังครับ นี่นะ เนี่ยมันไม่ดังนะ ตะกี้มันใกล้ใกล้ใกล้ไฟมันก็ดังใกล้ตะเกียงใกล้โป๊ะ เนี่ยครับมันไม่ดังครับ เพราะถ้าเป็นชุดทองคำ อีกอันหนึ่งอ่ะที่เขา เนี่ยครับที่เขาทำ เป็นทองคำแล้วก็เคลือบด้วยโลหะแล้วก็เคลือบเคลือบด้วยไม้ ก็ดีนะครับแล้วค่อยมาฝังสมัยก่อนเนี่ย มันถึงจะคงรูปเป็นตะกรุดได้ แต่สมัยใหม่มันจะแบนแล้วครับจะแบน นะครับจะเป็นแบบนั้น เนี่ยครับพอเราพิสูจน์เนี่ยเขาเขาก็เสียงดังแบบนี้เห็นไหม เนี่ย เสียงดังแสดงว่าเขาก็เอาทองแดงนะทองแดงเป็นทรงแล้วก็ห่อด้วยทองคำ ห่อด้วยทองคำแล้วค่อยมาฝังลงในพระขุนแผนนะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะอันนี้ก็แปลกดีนะครับมันมันไม่ไม่ไม่ดังครับก็น่าศึกษากันต่อไปอีก โอเคนะครับผม เอาละ ก็นับตะกรุดมาให้แล้วนะครับผมนับตะกรุดมาให้แล้ว นะ นี่ตะกรุดนับมาให้แล้วครับองค์ใหญ่ๆ องค์นี้เริ่มที่องค์แรกที่เอามาให้ให้เห็นกันคือองค์นี้นะเป็นเบื้องต้นนับแล้วนะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า ดอกนะครับสุดจัด นี่ครับ ใครมีข้อมูลว่าเยอะกว่านี้เอามาแชร์กันหน่อยนะแต่ผมนับแล้วนะ หนึ่งพันสอง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดอกนะครับอันนี้ลดลดลดหลั่นลงมานะครับทรงนี้ลดหลั่นลงมา ก็นับได้ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะครับนี่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอกครับ เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอกมันก็จะมีทรงนี้ด้วยครับ นี่นะมันก็จะมีอันนี้ด้วยแบบนี้ด้วยนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องนับ ให้ชัดเจนอีกครั้งแต่ว่าอันเนี้ย มัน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 เล็กกว่าองค์ที่ให้ดูกันแต่นับแล้วก็อยู่ในนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอก นะครับนี่นะ นี่ครับอันนี้หน้าก็จะใหญ่กว่าครับ ขอบข้างอะไรเขาจะสูงก็จะหนากว่านี่ครับ นี่นะ มันองค์นี้ใหญ่เยอะที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดอก อันนี้ก็อยู่ระหว่างนี้อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับผม เนี่ยแต่ผมก็นับแชร์ออกมาเนี่ยอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คนนี้ก็ใกล้เคียงกัน ก็ตีซะอย่างนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบเก้า ดอกนะครับนี่เขาจะมีทรงแบบนี้ครับ อัศจรรย์นะครับพระหลวงปู่ทิมครับก็เอามาให้ชมอีกอันหนึ่งและอีกทรงหนึ่งก็จะเป็นทรงนี้ครับเป็นพิมพ์แบบนี้หน้าแบบนี้นะครับพิมพ์พิมพ์ใหญ่ เนาะ อ่ะ นี่นะครับผมเอามาให้ดูกันเป็นตึกแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูเขาติดนะครับเขาติดเขาไม่มีอะไร เป็นกฎเป็นเกณฑ์อะไรนะครับติดด้วยมือนี่ครับอันนี้ขวาง ข้างบน ก็แล้วแต่เขาเนาะ ครับ ในชุดนี้น่าจะอยู่ที่สอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะครับ โอเคนะครับผมอ้าวมาดูมันมีอันหนึ่งที่ให้ดูตะกี้ที่เป็นเรื่องเงินเนี่ยองค์ตัวเงินเนี่ยน่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน เขาจะออกสีเขียวด้วยสิ เขียวเหลืองสีเขียวเหนียวซับงามมาก ครับลงตัวสวยงามครับดูนะครับ ด้านหน้ามันเหมือน ผมก็ต้องไปส่องไปดูอีกนะครับให้เขาไปวัดค่าโลหะอีกทีหนึ่งนะเนี่ย เขาทำดีดีครับ ตอนแรกก็นึกว่าเงินนะครับแต่มาพิสูจน์แล้วข้างหลังเขาหลุดลอกให้เห็น เนี่ยเขาติดเป็นแบบนี้นะครับข้าง ข้างหลังเขาจะติดเป็นแบบนี้แต่ข้างๆอันนี้แปลกออกมานะครับติดเหมือนกันกับด้านหน้าเลยด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านล่าง นะเจาะออกไปมาแล้วเป็นรูแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความตั้งใจที่จะทำอย่าง มากๆเลยนะครับ นี่นะ เนี่ยเราดูเทียบดอกตะกรุดนะเดี๋ยวให้ให้เทียบดอกตะกรุดกัน นี่ครับดอกตะกรุดนะครับเล็กกว่าสั้นกว่านะเห็นไหมครับ เล็กกว่าสั้นกว่า พอสมควรเลยแหละ ดูความมานะพยายามสุดจัดสุดจัดนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะไม่เท่ากันใกล้เคียงกันแต่ไม่เท่ากันครับเนี่ยฝั่งนี้ข้างล่างจะยาวๆเห็นไหม เมื่อ เมื่อนับดูแล้วสำหรับองค์นี้นะครับนี่สำหรับองค์นี้องค์ที่อยู่ในมือเนี่ย ที่อยู่หน้าจอเนี่ยนะ องค์เนี้ยผมนับแล้วดูด้านหน้าก็เยอะกว่ากัน ดูด้านหน้าดูด้านหน้าเขาเขาเขาฝังแบบอันนี้แน่นไปหมดเลยนะครับนี่นะ แน่นไปหมดเลย ผมก็นับแล้วครับ องค์นี้นับจำนวนตะกรุดได้ หกร้อยห้าสิบเก้าดอกครับ องค์นี้นะ นับได้หกร้อยห้าสิบเก้าดอก ตอนนี้ที่มีข้อมูลก็คือ องค์ใหญ่ๆองค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดอกเนาะ แล้วก็ชุดรองลงมาชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอก แล้วก็มาชุดนี้ นะ ห้าอ่าหกร้อยห้าสิบเก้า ดอกนะครับที่เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวคราวหน้าคลิปต่อไปจะเอา อีกชุดหนึ่งมาให้ดูเนาะมานับมาดูกันครับ อยู่ใกล้มือพอดีเดี๋ยวเอามาให้ดูในชุดที่มีตะกรุดเยอะๆเนี่ย นะในช่วงนี้ บ้านค่ายเขาก็ลองเร่งโปรโมท เร่งนำมงมงคลอะไรต่างๆเอามาให้เห็นกัน นะครับใกล้ถึงวันประกวดเนาะเขาก็พวกเราก็ติดตามกันไปนะครับเป็นความรู้ประดับความรู้กัน นี่มันก็จะเป็น กลุ่มแบบนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับนี่ที่มาสู่พวกเนี้ย มีสร้างไม่มีสร้างว่ากันไปครับตามนี้ครับเราก็นี่ครับมันจะเป็นย่อมๆลงมาเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง นะครับมันมีทั้งฝังทั้งไม่ฝังทั้งหลายแบบนะครับผมอันนี้ผมก็เก็บไว้ เก็บไว้อยู่ชุดหนึ่งอยู่พอสมควรนะครับนี่นะนาน เหมือนกัน แต่เสียอย่างว่าเรา บางอย่างมันมันพิสูจน์ค่าบางอย่างก็ไม่ได้พิสูจน์ค่า ครับ นะบางอย่างพิสูจน์ค่าบางอย่างก็ไม่ได้พิสูจน์ค่าคำว่าพิสูจน์ค่าคือค่าทองคำอ่าเป็นทองคำแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวว่ากันครับเนาะในข่าวต่อไปโอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับบุญรักษาทุกท่านทุกคน เสียงแหบๆเสียงเพี้ยนๆไปขออภัยเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะวันนี้ครับผมทักทาย พูดคุยกันในเช้าวันพฤหัสบดีครับนำมงคลหลวงปู่ในชุดตึกๆกล่องกล่องใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้มาให้เสวนามาให้ ได้เห็นได้พูดคุยกันครับผมโอเคประมาณนี้นะบุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับมีความสุขกันครับเดินทางปลอดภัย บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสายบุญรอสักครู่หนึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะมาแจ้งข่าวบุญนะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวจะ มีมงคลทั้งหมดผมแบ่งให้นะครับ ในชุดที่เลี่ยมก็ดีในชุดนี้ก็ตามเนาะก็เดี๋ยวพูดคุยกันอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับอำลาพาจากกันไปก่อนวันนี้ขอบพระคุณมากมายทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ